หน้ามึงอะ
มันเป็นมาตั้งแต่เกิด
อย่าขมวดคิ้ว
อย่าไปขมวดคิ้ว
แต่หรือเพลงมันเศร้าพี่
เพลงมันเศร้าพี่เพลงมันเศร้า
เพลงมันเศร้า
พอจำ
พี่เนี่ย เลย
เดี๋ยว
หัวปัดโค้งเราขึ้นไม่ได้ เอาละคู่แรกของเรานะครับ
ใจเย็นครับใจเย็น
ใจเย็นอยู่แล้วนี่
เอามือตื่นเต้นเนี่ย
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นหายใจเข้าอย่างเดียวไม่หายใจออกเลย
ออก
ด้วย
ออกแล้ว
คนจังหวัดอะไรคุณหนึ่ง
สุพรรณบุรีครับ
สุพรรณบุรี
ประกอบอาชีพอะไร
ร้องเพลงรำวงย้อนยุคครับ ครับอยู่กับบ้านไทยมิวสิก
บ้านไทยมิวสิก
มีนางรำไหมมีนางรำ
มีนางรำครับ10 กว่าชีวิต
10 กว่าชีวิต
10 กว่าชีวิต
เอาแบบไม่มีชีวิตมีไหมเอาแบบไม่มีชีวิตมีไหม อยากเล่น ยังไง
ก็ถือว่าเป็นนักร้องอาชีพ
ของรำวงย้อนยุคนี่คือวิธีการยังไง
ก็จะมีเป็นเพลงตามจังหวะ
มาแล้วมาแล้วลูกค้ามา ทางนี้พี่ขายตั๋วทางนี้พี่
ออกจากร้านนี้ไปร้านโน้น
พี่มาลำวงหรือมากายภาพ
เนี่ยมา
อะไรพี่อะไร
มา
จะมาลำวง
วันเกิดแอด
อ๋อวันเกิดพี่แอด ไปเที่ยววันเกิดพี่แอดมา
เฮ้ย
มาต่อคนเดียวด้วย
มาเที่ยวต่อคนเดียวคนอื่นเขากลับไปแล้ว
ไอ้ไม่ไหวเลย
คนอื่นไม่ไหว
ไอ้มาก๋วยเตี๋ยว
พี่ไม่กลับไปนอนก่อนดีกว่าไหม
ว่าพี่อยากลำวงเลย
เลย
เดี๋ยว
หัวปัดโค้งเราขึ้นไม่ได้ เขาต้องโค้งไหมตามอะไร
ต้องโค้งครับต้องโค้งเล็งคนไหนไปโค้งคนนั้น
เกิดสมมติว่าเรา แรงไปคนนี้
ไอ้นั่นไปตัดหน้า
ไอ้นั่นตัดหน้าทำไงวะ
เดินไปตบ
โอ้ไม่ไปแล้วงานนี่โอ้โหดมาก
นั่งอยู่5 คน
เดิน
นั่งอยู่5 คน
มาแล้วจะถึงแล้ว
ไหนเนี่ย
จะถึงแล้วโดนตัด
เอียงไปทางไหนเนี่ย
โอ้โหเตะตัดล่างเลย
เดี๋ยวเคยเจอไหมสภาพแบบนี้
เยอะครับเยอะครับ
อ๋อเยอะเลยเหรอเยอะเลยเหรอ
เยอะ แต่ส่วนใหญ่จะหามลงข้างเวทีลงไป
อ๋อหามลงก็มี
เพราะว่าเต้นไม่ไหว
ลำแล้วก็ล่วงอยู่
ล่วงอยู่ตรงนั้นแล้วหามไปข้างเวที
คือ แปลว่าเวทีต้องไม่สูงมาก
สูงครับ
ตกมาไม่ตายเหรอ
ก็ถึงต้องหามลงข้างเวที
เอาพี่คนเมาลำไปลำมาตกเวที
นางรำก็ต้องช่วยประคองสิ
คอยระวังให้เขาด้วย
คอยระวังให้เขาด้วย
แต่
พี่ว่าไม่เกิน3 เพลงพี่นะ โดนตีนแดกตีน
นึกว่าง่วงนอนไม่ใช่โดนกระทืบ
ไอ้อ้วนมานี่กวนตีนนะ
แต่พอดีพอช่วงไม่มีคอนเสิร์ตก็จะเป็น ทำซิงเกิลกัน
อ๋อ
ทำนักรบบนผืนผ้าใบ
ตัวอย่างหน่อยตัวอย่าง
พอจำความได้ พ่อก็มาล้ม
เดี๋ยว
ตายจาก
เนี่ยเวลาร้องเนี่ยหน้ามึงอะ
มันเป็นมาตั้ง
อย่าขมวดคิ้ว
อย่าไปขมวดคิ้ว
แต่หรือเพลงมันเศร้าพี่
เพลงมันเศร้าพี่เพลงมันเศร้า
ไปแต่ต้น
มันเศร้า
พอจำ
พี่ เขาเป็นแขกรายการ
เดี๋ยวเมื่อกี้ยุง
ยุงเกาะเมื่อกี้ยุงเกาะ
ขอบคุณพี่กิ๊กด้วย
มันเบา
ยุงเกาะยุงเกาะ ขอบคุณพี่เขาด้วย
ขอบคุณพี่กิ๊กที่ตบยุงให้
ขอบคุณ
ลืมเนื้อเพลงพี่เสรี
ยุงเกาะ
ตบเอง
ตบเองตบเอง
ทำไมเป็นรอยมือให้ทำอะไรเนี่ย
เมคอัพหนา
อ๋อเมคอัพหนาใช่
เสียงดีนะ
เขามีอารมณ์นะใช้ได้ ถ้าร้องเพลงของเสรีต้องร้องเพลงนี้ได้10 นิ้ว
พี่ครับ
ฮะ
เขาอยู่นี่ให้เขาร้องสิครับเราจะร้องทำไมอะครับ
โทษพี่โทษพี่
กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน